สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้กิฟและ HOMENAYOO พามาอยู่กันที่โครงการ อิคอนเนเจอร์ บางนา โครงการบ้านเดี่ยวสำหรับคนรักธรรมชาติ จากแบรนด์ที่มีผู้ก่อตั้งที่รักต้นไม้ Prinsiri ค่ะสำหรับทางเข้าออกหลักของตัวโครงการนี้จะอยู่ติดกับถนนบางบ่อคลองด่าน หรือว่าถนนปานวิถี เข้ามาจากถนนบางนาตราดประมาณ สี่ กิโลเมตร เป็นทำเลที่สามารถวิ่งเชื่อมต่อเข้าออกตัวเมืองได้ง่ายนะคะ ตัวโครงการอยู่ใกล้กับทางพิเศษบุรพาวิถีประมาณ ห้า กิโลเมตร เส้นทางนี้วิ่งเชื่อมตรงเข้าสู่โซนบางนาได้เลย หรือว่าจะเลือกใช้เป็นถนนเทพารักษ์หรือถนนสุขุมวิทในการเข้าออกตัวเมืองก็ได้ค่ะ หรือจะขับออกต่างจังหวัดไปยังฉะเชิงเทราหรือชลบุรีก็สะดวกนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกโดยรอบของโครงการมีครบเลยค่ะ ตัวโครงการอยู่ใกล้โรงพยาบาลบางบ่อ โรงพยาบาลบางนาสอง ตลาดเสริมสุขบางบ่อ โลตัสบางบ่อ หรือถ้าใครอยากจะเดินช้อปปิ้งสามารถไปที่อีเกียหรือเมกะบางนาก็ได้ ขับออกไปบนถนนบางนาตราดและขับตรงอย่างเดียวได้เลยค่ะ และคนที่เดินทางบ่อยๆนะคะ ตัวโครงการอยู่ไม่ไกลจากสนามบินสุวรรณภูมิแค่ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีเท่านั้นค่ะ สถานศึกษาใกล้โครงการมีหลายแห่งนะคะ ยกตัวอย่างเช่นโรงเรียนนานาชาติ The American School of Bangkok โรงเรียนนวมินทราชินูทิศเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติเป็นต้นค่ะ รูปแบบของโครงการนี้เป็นโครงการบ้านเดี่ยว สอง ชั้นนะคะ ที่ออกแบบภายใต้แนวคิด Oxygen Community โดยพื้นที่ส่วนกลางขนาดใหญ่ภายในโครงการรวมกว่า สี่ ไร่ด้วยกัน และออกแบบภายใต้หลักการ Universal Design ทั้งตัว โอ ทู Club และ โอ ทู Park ที่เป็นสวนสาธารณะที่มีการคัดเลือกพันไม้อย่างพิถีพิถัน ให้สามารถสลับการออกดอกได้ในทุกฤดู รวมไปถึงมีทะเลสาบขนาดใหญ่พื้นที่รวมกว่า หก ไร่ไว้ให้ได้ใช้งานกันอีกด้วยค่ะ โดยตัวโครงการนี้เขาจะมีทั้งหมด สามร้อยหนึ่ง ยูนิต พื้นที่บนโครงการรวมทั้งหมด หกสิบสี่ ไร่ มีบ้านให้เลือกทั้งหมด สาม แบบบ้านด้วยกัน ที่ดินบ้านเริ่มต้นที่ ห้าสิบจุดเจ็ด ตารางวา ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ตารางวา พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตร ถึง สองร้อยสิบแปด ตารางเมตร ฟังก์ชันบ้าน สามถึงสี่ ห้องนอน สามถึงสี่ ห้องน้ำ จอดรถได้ทั้งหมด สอง คันค่ะ โดยบ้านที่นี่ทุกหลังจะมาพร้อมระบบ Home Automation ในราคาช่วง ห้า ล้านถึง เจ็ด ล้านบาทบรรยากาศภายในโครงการจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปดูด้านในโครงการฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน HOMENAYOO ค่ะ โครงการ อิคอนเนเจอร์ บางนาเขาจะตั้งอยู่ภายในที่ดินผืนใหญ่ของทาง Prinsiri นะคะ ซึ่งด้านในเนี่ยปัจจุบันจะมีทั้งหมด สอง โครงการด้วยกันคือ อิคอนเนเจอร์ แล้วก็ City Sense ค่ะ ทำให้หมู่บ้านด้านในพื้นที่ตรงนี้ได้รับความปลอดภัยแบบ Double Gate Security คือจะมี Main Gate ขนาดใหญ่ด้านหน้านะคะ ก็จะอยู่ด้านหลังตรงนี้เลย เขาจะตั้งอยู่ติดกับถนนสาธารณะ มีป้ายชื่อโครงการขนาดใหญ่ และดีไซน์ตัว Main Gate สังเกตเห็นได้ง่ายมากๆค่ะ เขาจะเป็น inspire มาจากสไตล์ Modern Barn ทำออกมาเป็นเหมือนจั่วหลังคาของโรงนาขนาดใหญ่ ผสมผสานกับตัวประภาคาร ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากทำเลที่ตั้งของตัวโครงการตรงนี้เลย ถ้าใครขับผ่านไปมาเนี่ยสามารถมองเห็นได้ชัดเจนแน่นอนค่ะ ผ่านตัว main gate ใหญ่ด้านหน้าเข้ามานะคะ ก็จะเชื่อมโยงมาด้วยถนนภายในโครงการที่เขาจะมีการลงต้นไม้มาให้ตลอดทางเลยค่ะ ในอนาคตเมื่อต้นไม้โตขึ้นนะคะ ก็จะทำให้บรรยากาศภายในโครงการดูร่มรื่นยิ่งไปอีกค่ะพอเราเข้ามาถึงด้านในตัวโครงการแล้วเนี่ยนะคะ ด้านหน้าเขาก็จะเตรียมเป็นป้ายชื่อขนาดใหญ่ไว้ให้ตรงนี้สามารถสังเกตเห็นได้ง่ายเลย แล้วก็จะมีตัว main gate ของโครงการอีกหนึ่งจุดนะคะ เป็นความปลอดภัยแบบสองชั้น โดยระบบรักษาความปลอดภัยเขาจะใช้เป็นรั้วกั้นไม้กระดกแยกทางเข้าออกสำหรับลูกบ้านแล้วก็ visitor โดยลูกบ้านเนี่ยสามารถใช้ Easy Pass ขับผ่านเข้ามาในโครงการได้เลยค่ะ สะดวกมากๆ ส่วน visitor จะต้องแลกบัตรก่อนเข้าโครงการ นอกจากนั้นก็จะมีกล้อง ซี ซี ที วี และมีเจ้าหน้าที่รปภคอยรักษาความปลอดภัยให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ไฮไลท์ของโครงการ Prinsiri ที่นี่ก็คือเขาจะมีพื้นที่ทะเลสาบขนาดใหญ่ค่ะ ด้านหลังของคลิปตรงนี้เลย ขนาดเนื้อที่รวมประมาณ หก ไร่เลยนะคะ ซึ่งตรงนี้เขาทำออกมารองรับการใช้งานทั้งลูกบ้านของ อิคอนเนเจอร์ แล้วก็ City Sense ค่ะ ทำให้บรรยากาศการอยู่อาศัยภายในดูร่มรื่นมากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ ซึ่งด้านในตัวพื้นที่ทะเลสาบนะคะ ก็จะมีการจัดกิจกรรมไว้ให้หลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็น Amphitheater เป็นจุดนั่งเล่นพักผ่อน Extreme Station Exercise Station นะคะ และสำหรับคนที่ชอบจ็อกกิ้งหรือว่าชอบออกมาเดินตอนเย็นๆ พื้นที่ jogging track รอบๆทะเลสาบสามารถมาใช้งานได้เลย รอบนึงเนี่ยจะตกที่ประมาณ สี่ร้อย เมตรต่อรอบค่ะ นอกจากทะเลสาบขนาดใหญ่นะคะ ภายในโครงการเองก็มีพื้นที่ส่วนกลางที่ทางโครงการจัดมาให้ขนาดใหญ่เช่นกันค่ะ จุดแรกนะคะจะเป็น โอ ทู Club เป็นอาคาร Clubhouse ขนาดใหญ่ด้านหลังของที่ตรงนี้ เข้ามาจาก main gate ก็คือเจอเลยนะคะ เป็นจุดต้อนรับด้านหน้าโครงการตรงนี้เอาไว้รับรองทั้งลูกบ้าน หรือว่า visitor ก็สามารถมาใช้งานได้ค่ะ พื้นที่ส่วนกลางของที่นี่เขาออกแบบภายใต้แนวคิด Oxygen Community นะคะ เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมเนี่ยเราจะรู้สึกได้ถึงความโปร่งโล่งสบาย ฟังก์ชันโซน Outdoor ส่วนแรกภายในอาคาร Clubhouse นะคะ เข้ามาก็จะเจอกับสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ Half Olympic เลย ตัวสระเขาจะดีไซน์ออกมาเป็นสระระบบน้ำล้นนะคะ ตรงนี้จะสามารถมองเห็นวิวของทะเลสาบได้ ตัวสระเป็นสระระบบน้ำเกลือแยกสระเด็กไว้ให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ส่วนพื้นที่รอบๆสระเตรียมมาเป็น pool terrace กว้างๆนะคะ มีพื้นที่เดิน พื้นที่นั่งเล่น มีจุดล้างตัวก่อนลงสระ รวมถึงในจุด service อย่างห้องน้ำเนี่ยก็จะอยู่ใกล้ๆกันค่ะ มีการแยกห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิงพร้อมกับห้องอาบน้ำไว้ให้ใช้งานแล้วเรียบร้อยค่ะ สำหรับฟังก์ชันโซน indoor ส่วนแรกพาเข้ามาดูห้องล็อบบี้หรือว่าตรงนี้ใช้เป็นพื้นที่ co-working space ด้วยก็ได้นะคะ ด้านในดีไซน์ออกมาโอ่โถงเลยแล้วก็ฝ้าเพดานสูงมาก รวมไปถึงเขายังมีการเจาะช่องแสงมาให้สูงถึงฝ้าเลยนะคะ เราสามารถที่จะมองเห็นทั้งวิวสระว่ายน้ำวิวทะเลสาบและมองเห็นท้องฟ้าได้เลยค่ะคุณผู้ชม ตรงนี้นะคะในปัจจุบันจะยังคงเป็นสำนักงานขายค่ะ แต่ว่าในอนาคตก็จะถูกโอนให้เป็นกรรมสิทธิ์ของลูกบ้านนะคะซึ่งวิวของตัวล็อบบี้ตรงนี้นะคะคุณผู้ชมเราสามารถที่จะมองเห็นสระว่ายน้ำได้ ถ้าเกิดว่ามีเด็กๆเล่นกันอยู่เนี่ยเราก็สามารถดูแลได้จากตรงนี้เลย และยังเชื่อมต่อกับห้อง Kids Room ด้วยค่ะ ซึ่งตรงนี้ด้านในเขาจะมีการใส่ฟังก์ชันมาให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการบุเบาะนุ่มๆนะคะ มีการไล่ step แล้วก็ของเล่นต่างๆตรงนี้ให้เด็กๆมาเล่นได้เลย รวมไปถึงตัวห้องก็สามารถมองเห็นวิวของสระว่ายน้ำแล้วก็สวนทะเลสาบได้ด้วยค่ะ อีกหนึ่งฟังก์ชันก็คือห้องฟิตเนสค่ะคุณผู้ชม ซึ่งเขาจะดีไซน์ตัวห้องออกมาให้มีความโปร่งโล่ง และสามารถมองเห็นวิวได้ทั้งส่วนของสระว่ายน้ำแล้วก็สวนกับทะเลสาบด้านข้างโครงการด้วยนะคะ ตรงนี้มีวิวที่เปิดโล่งมากๆ และมีอุปกรณ์ให้ใช้ครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลู่วิ่งจักรยานไฟฟ้า โซนของ weight training จะมีส่วนของดัมเบลบอออกกำลังกาย และ multi machine สามารถออกกำลังกายได้ครบทุกส่วนเลยค่ะ นอกจากบริเวณอาคารคลับเฮาส์แล้วเนี่ยทางโครงการเขายังมีอีกหนึ่งจุดพื้นที่ส่วนกลางนะคะคือ โอ ทู Park ซึ่งอยู่ในระหว่างการก่อสร้างค่ะ ซึ่งเขาก็จะออกแบบมาภายใต้หลักการ Universal Design เช่นกัน มีกิจกรรมมารองรับหลากหลายนะคะ ได้ใช้งานทุกวัยเลย ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ออกกำลังกายกลางแจ้ง สนามเด็กเล่น Trampoline Park มี Walkway หรือ Jogging Track นะคะ รวมไปถึงมีพื้นที่รองรับสำหรับผู้สูงอายุเป็นทางเดินนวดกดจุดค่ะ โครงการ อิคอนเนเจอร์ บางนา by Prinsiri มีแบบบ้านทั้งหมด สาม แบบ คือแบบบ้านคาร่า พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตร ที่ดินเริ่มต้น ห้าสิบจุดเจ็ด ตารางวา ฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก หนึ่ง ห้องครัวไทย และ สอง ที่จอดรถ แบบบ้านคาโนล่า พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตารางเมตร ที่ดินเริ่มต้น ห้าสิบจุดเจ็ด ตารางวา ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก หนึ่ง ครัวไทย และ สอง ที่จอดรถแบบบ้านนี้มีห้องนอนชั้นล่างรองรับผู้สูงอายุได้ค่ะ แบบบ้านซีด้า พื้นที่ใช้สอย สองร้อยสิบแปด ตารางเมตร ที่ดินเริ่มต้น ห้าสิบสองจุดหก ตารางวา ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก หนึ่ง ครัวไทย หนึ่ง ห้องพักผ่อนบนชั้นสอง และ สอง ที่จอดรถ สำหรับบ้านตัวอย่างที่เราจะพาชมกันวันนี้นะคะ เป็นบ้านไซส์ใหญ่สุดของโครงการกับแบบบ้านซีด้า ขนาด สองร้อยสิบแปด ตารางเมตร ที่ดินบ้านเริ่มต้นที่ ห้าสิบสองจุดหก ตารางวาค่ะ สำหรับตัวบ้านที่นี่จะใช้เป็นบ้านดีไซน์ใหม่ของทาง Prinsiri นะคะ จะเป็นสไตล์ที่เรียกว่า modern barn ก็จะดูอบอุ่นน่ารักโดยใช้หลังคาทรงจั่วและโทนสีขาวสบายตาค่ะ สำหรับโครงสร้างบ้านของโครงการนี้นะคะ จะใช้เป็นระบบ Precast ซึ่งตัวบ้านที่นี่เขาจะมีการอัปเกรดมาจากโครงการก่อนหน้า โดยจะมีการใส่ระบบ Home Automation มาให้ในบ้านทุกหลังด้วยค่ะ สำหรับพื้นที่บริเวณหน้าบ้านเนี่ยทางโครงการเขาจะมีการติดตั้งเป็นรั้วเหล็กรางเลื่อนแบบนี้มาให้นะคะรวมไปถึงอุปกรณ์ที่ติดตั้งมาให้ก็จะมีกล่องจดหมายเลขที่บ้านกริ่งหน้าบ้านมีช่องเก็บขยะและช่องทิ้งขยะติดตั้งไว้ให้บริเวณประตูรั้วบ้านด้วยนะคะตรงนี้ก็จะช่วยเพิ่มความเรียบร้อยแล้วก็ภาพรวมของโครงการดูสะอาดตามากขึ้นค่ะพอเราเข้ามาด้านในตัวบ้านนะคะส่วนแรกจะเป็นที่จอดรถตัวนี้จอดได้สองคันโครงสร้างจะลงเสาเข็มมาให้ลึกเท่าตัวบ้านเลยแล้วก็มีหลังคาคลุมแล้วเรียบร้อยไม่ต้องต่อเติมโรงรถเพิ่มเลยค่ะสำหรับฟังก์ชันด้านในส่วนของที่จอดรถตรงนี้นะคะเขาจะมีการติดตั้งเป็นตัวประตูทางเข้ารองมาให้ซึ่งตัวนี้เขาจะมี digital door lock ติดตั้งมาให้ด้วยนะคะสามารถที่จะเข้าไปแล้วก็ใกล้กับส่วนของห้องนอนผู้สูงอายุตรงนี้เวลาจอดรถแล้วขึ้นลงเนี่ยก็สะดวกค่ะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยบริเวณที่จอดรถยังมีการติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี ไว้ให้ด้วยค่ะ จากที่จอดรถนะคะเชื่อมมายังทางเข้าหลักหน้าบ้านโดยบริเวณนี้เขาจะดีไซน์ออกมาเป็นเฉลียงที่มีชายคาคลุมเพราะฉะนั้นเดินมาได้นะคะไม่ว่าจะมีแดดหรือฝนตรงนี้ก็ไม่เปียกแล้วก็ไม่ร้อนค่ะส่วนพื้นที่รอบๆตัวบ้านทางโครงการเขาจะมีการจัดสวนแล้วก็ปูหญ้ามาให้เป็นมาตรฐานในทุกหลังสำหรับประตูทางเข้าหลักของตัวบ้านตรงนี้นะคะก็จะดีไซน์มามีความสูงพิเศษที่ สองจุดสี่ห้า เมตรเลยและกระจกใช้เป็นกระจกเขียวตัดแสงตรงนี้จะช่วยลดความร้อนที่จะเข้าสู่ตัวบ้านได้นอกจากนั้นเขาก็จะมีการติดตั้งตัว digital door lock ไว้ให้อีกหนึ่งจุดนะคะด้านในตัวบ้านจะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ การออกแบบตัวบ้านของที่นี่เขาจะเน้นในเรื่องของความโปร่งโล่งค่ะไม่ว่าจะเป็นช่องแสงรอบบ้านขนาดใหญ่การจัดพื้นที่ชั้นหนึ่งให้เป็นลักษณะของ Open Plan และความสูงฝ้าเพดานที่ชั้นหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดเจ็ด เมตรและชั้นสองจะสูงถึง สองจุดแปด เมตรเลยค่ะสเปคพื้นที่ชั้นหนึ่งเขาจะปูด้วยกระเบื้องแกรนิโตสีครีมนะคะสำหรับฟังก์ชันแรกที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นซึ่งพื้นที่ในห้องนั่งเล่นเนี่ยเขาก็จะมีการ drop ฝ้าซ่อนไฟมาให้แล้วเรียบร้อยสวยๆตามนี้เลยนะคะในบ้านตัวอย่างพื้นที่ในห้องค่อนข้างกว้างเราสามารถที่จะจัดวางโซฟาขนาดประมาณ สี่ถึงหก ที่นั่งได้มีพื้นที่ให้วางชุดโต๊ะรับแขกและสามารถที่จะติดตั้งทีวีจอใหญ่ได้เลยค่ะเพราะว่าตรงนี้เขามีระยะดูทีวีที่กว้างพอสมควรค่ะ จากห้องนั่งเล่นเชื่อมต่อมายังห้องทานอาหารค่ะคุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าพื้นที่ในห้องของเขานี่กว้างมากเลยสามารถที่จะวางโต๊ะทานอาหารขนาดประมาณ หกถึงแปด ที่นั่งได้แบบนี้และด้านข้างยังมีพื้นที่สำหรับติดตั้งเป็นตู้เก็บของได้ด้วยที่พิเศษสำหรับบ้านหลังนี้นะคะคือเขาจะมีมุมน่ารักน่ารักด้านหลังตรงนี้ค่ะแล้วก็จะมีการเพิ่มความสูงฝ้าไว้ให้นะคะเป็นมุมที่เราสามารถทำเป็นมุมอเนกประสงค์นั่งอ่านหนังสือก็ได้นั่งพักผ่อนก็ได้หรือถ้าใครที่ชอบดื่มกาแฟนะคะอาจจะแบ่งบางส่วนให้เป็น Coffee Station ไว้ทำกาแฟตอนเช้าๆนั่งทานก็ได้ค่ะ จากห้องทานข้าวเชื่อมมายังที่ห้องครัวไทยค่ะซึ่งที่นี่เขาเลือกใช้เป็นประตูบานสไลด์กระจกใสแบบนี้นะคะทำให้ภาพรวมของตัวบ้านยังดูโปร่งสบายอยู่ในขณะเดียวกันก็สามารถกันกลิ่นและควันได้ดีค่ะ ด้านในห้องครัวมีขนาดกำลังดีค่ะทุกคน ตัวพื้นเขาจะเปลี่ยนเป็นกระเบื้องลายไม้ให้ความรู้สึกที่มีความ cozy มากยิ่งขึ้น โดยในบ้านมาตรฐานห้องครัวเนี่ยเขาจะเป็นห้องโล่งๆที่เดินงานระบบไว้ให้นะคะ เราสามารถที่จะติดตั้งเคาน์เตอร์ครัวแล้วก็ใช้งานได้เลยค่ะ ส่วนการระบายอากาศภายในห้องครัวเขาจะมีติดตั้งเป็นหน้าต่างบานสไลด์มาให้แบบนี้ ตัวนี้สามารถเปิดระบายอากาศได้ หรือว่าถ้าไม่พอเปิดเป็นประตูบานนี้นะคะ เชื่อมออกไปก็จะเป็นลานซักล้างหลังบ้านซึ่งพื้นที่ลานซักล้างเขาจะใช้เป็นโครงสร้างเดียวกับตัวบ้าน เป็นลักษณะของลานซักล้างในร่มนะคะ ตัวนี้เราสามารถที่จะทำเป็นพื้นที่ห้อง laundry ได้เลย อาจจะมีการกั้นผนังเพิ่มก็ได้นะคะ ค่อนข้างแข็งแรงเพราะว่าเขาใช้เป็นโครงสร้างเดียวกับตัวบ้านและปูเป็นพื้นกระเบื้องไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ จากส่วน living เข้ามานะคะ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่โถงทางเดินค่ะ ซึ่งเขาเตรียมมาให้ขนาดค่อนข้างกว้างนะคะ จะเห็นว่ามีระยะที่เหลือด้านข้าง เราอาจจะไว้วางเป็นชั้นวางของตกแต่งเพื่อเพิ่ม character กับตัวบ้านก็ได้ ส่วนพื้นที่ที่ทำให้ลักษณะของตัวโถงดูกว้างขึ้นอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นพื้นที่ใต้บันไดตรงนี้ค่ะ เขาจะเตรียมพื้นที่ไว้ให้เป็นเหมือนมุมอเนกประสงค์ที่ชั้นหนึ่งนะคะ เป็นอีกหนึ่งมุมที่เราสามารถทำเป็นมุมไว้รีดผ้าแบบนี้ก็ได้ หรือว่าถ้าใครเลี้ยงน้องหมาน้องแมวเนี่ยอาจจะทำมุมนี้ให้เป็นบ้านส่วนตัวของเขาเลยก็ได้ค่ะ โดยพื้นที่โซนนี้เขาจะมีช่องแสงติดตั้งมาให้หนึ่งจุดนะคะ เป็นบานสไลด์ตรงนี้ก็ช่วยให้พื้นที่ตรงนี้ระบายอากาศได้ดีด้วยค่ะ พื้นที่ตัวโถงเนี่ยเขาจะพาเชื่อมมายังส่วนของห้องที่ต้องการความ privacy มากขึ้นนะคะ นั่นก็คือห้องนอนชั้นล่างนั่นเอง ซึ่งพื้นที่ในห้องเนี่ยเขาทำออกมารองรับการปรับเป็นห้องนอนผู้สูงอายุนะคะ ด้านในสามารถที่จะวางเตียงขนาด Queen Size หรือ King Size ก็ได้ โดยจะมีพื้นที่ให้จัดวางเฟอร์นิเจอร์หลักๆได้ครบ ไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง โต๊ะทำงาน หรือว่าชั้นวางทีวี แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่อยากจะทำเป็นห้องนอนนะคะ ห้องนี้รองรับการใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะทำเป็นห้องทำงานขนาดใหญ่ หรือว่าจะทำเป็นห้อง home theater ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ ติดกับห้องอเนกประสงค์หรือว่าห้องนอนชั้นล่างนี้พาเข้ามาดูห้องน้ำค่ะ ซึ่งห้องน้ำเนี่ยถือว่าเป็นไฮไลท์ของบ้านที่นี่เลย เพราะว่าเขาจะมีการตกแต่งที่แตกต่างกันไปในแต่ละห้อง และหลืบฝ้าซ่อนไฟตรงนี้นะคะ ที่เราเห็นเขาตกแต่งมาสวยๆเนี่ยเขาให้มากับตัวห้องเลย ทำให้ห้องน้ำทุกห้องดูมีความสวยน่าใช้งานมากขึ้น โดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วก็ได้ค่ะ สุขภัณฑ์ที่เขาใช้จะใช้เป็นของ American Standard นะคะ จะมีตัวอ่างล้างมือแบบลอยตัว ติดตั้งมาให้พร้อมก๊อกน้ำ แล้วก็มีกระจกเงาบานใหญ่มาให้แบบนี้ โถสุขภัณฑ์ใช้แบบ Dual Flush ค่ะ ส่วนโซนที่เป็นห้องอาบน้ำตรงนี้เขาจะมีการแยกโซนแห้งโซนเปียกมาให้แล้วเรียบร้อย ถ้าใครอยากจะทำอะไรเพิ่มนะคะ ก็จะเป็นจุดนี้แหละค่ะ อาจจะทำเป็นฉากกั้นอาบน้ำเพิ่มก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่การใช้งานด้านในติดตั้งฝักบัวแบบ hand shower มาให้แบบนี้ พร้อมรองรับการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นมาให้แล้วเรียบร้อย ด้านข้างก็จะมีพื้นที่สำหรับวางขวดสบู่แชมพูต่างๆ และทุกห้องเขาจะมีหน้าต่างสำหรับระบายอากาศติดตั้งมาให้นะคะ เป็นหน้าต่างกระทุ้งกระจกฝ้าแบบนี้ก็จะทำให้ห้องน้ำเนี่ยเขายังมีความเป็นส่วนตัวในขณะที่ระบายอากาศได้ดีค่ะ สำหรับตัวบันไดที่นี่จะใช้เป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กนะคะ ส่วนลูกนอนจะปิดผิวด้วยไม้สำเร็จรูปสีอ่อนแบบนี้เลยค่ะ สำหรับพื้นที่โถงบันไดเนี่ยเขาจะมีช่องแสงขนาดใหญ่ที่ช่วยรับแสงธรรมชาติเข้ามาช่วยให้เราประหยัดไฟในเวลากลางวันได้ด้วย และยังสามารถที่จะเปิดตัวบานกระทุ้งออกไปเพื่อระบายอากาศได้อีกด้วยนะคะ นอกจากนั้นตัวชั้นพักบันไดเขายังกว้างช่วยให้เราเดินขึ้นลงได้อย่างปลอดภัย ชั้นสองเป็นยังไงไปดูกันค่ะ ตอนนี้เราขึ้นมาบนชั้นสองแล้วนะคะคุณผู้ชมสำหรับฟังก์ชันส่วนแรกจะเป็นลักษณะของโถงอเนกประสงค์ค่ะ แต่เดี๋ยวกิ๊บพามาดูมุมนึงนะคะที่กิ๊บชอบที่สุดในตัวบ้านเลย ตรงนี้เนี่ยเขาเตรียมมาให้เป็นตู้สำหรับเก็บระบบไฟค่ะ แต่ว่าเขาจะมีการดีไซน์ให้เราใช้ประโยชน์ใช้สอยได้มากขึ้น ด้านบนเราอาจจะวางเป็นของตกแต่งแบบนี้ก็ได้นะคะ เพิ่ม character ให้กับตัวบ้าน หรือจะทำเป็นชั้นวางของก็ได้ ซึ่งตรงนี้เป็นมุมที่มองว่าเขาทำมาให้เพิ่มประโยชน์ใช้สอยด้านในตรงนี้ได้ด้วยค่ะ ส่วนสเปคพื้นที่ชั้นสองเขาจะปูด้วยลามิเนตลายไม้สีเข้ากับบันไดเลย ตอนนี้พาเข้ามาดูพื้นที่โถงอเนกประสงค์หรือว่าตรงนี้เป็น Family Area ก็ว่าได้นะคะ เป็นพื้นที่ไว้นั่งพักผ่อนบนชั้นสอง หรือใครอยากจะปรับเป็นมุมนั่งทำงาน เป็นพื้นที่สำหรับซ้อมดนตรีสำหรับเด็กๆก็ได้ และที่สำคัญคือบริเวณโถงตรงนี้นะคะ เขาจะมีช่องแสงขนาดใหญ่ด้านหลังด้วย ซึ่งตัวนี้จะช่วยเปิดการระบายอากาศนะคะ ช่วยกับตัวช่องแสงบริเวณโถงบันไดทำให้พื้นที่บนชั้นสองโถงตรงนี้มี ventilation ที่ดีมากขึ้นด้วยค่ะ พาเข้ามาดูฟังก์ชันแรกนะคะ เป็นห้อง Master Bedroom ซึ่งห้องนี้เป็นห้องนอนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของตัวบ้านค่ะ พอเราเข้ามาเราจะสัมผัสได้เลยว่าห้องนี้เขาดูสว่างมาก เพราะว่าตัวห้องมีการติดตั้งช่องแสงมาให้เยอะนั่นเอง โดยเฉพาะช่องแสงหลักที่เชื่อมกับระเบียงฝั่งหน้าบ้านเนี่ยเขาเปิดมาเป็นช่องรับแสงขนาดใหญ่เลย ช่วยให้ห้องด้านในสว่างด้วยแสงธรรมชาติค่ะ และยังสามารถเปิดระบายอากาศได้ดีอีกด้วยนะคะซึ่งพื้นที่ระเบียงที่เขาเตรียมมาให้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นขนาดที่ค่อนข้างกว้างใช้งานได้จริง เหมาะกับคนที่ต้องการความยืดหยุ่นในการใช้งานห้อง Master Bedroom มีพื้นที่ให้เราวางชุดโต๊ะกาแฟเล็กๆได้ด้านนอก และถ้าใครที่รักต้นไม้นะคะ ก็อยากจะลองแนะนำไอเดีย ปลูกต้นไม้ขนาดใหญ่ที่สวนด้านล่างนะคะ ให้เขาโตขึ้นมาจนถึงชั้นสอง เราก็จะสามารถสัมผัสกับธรรมชาติได้มากขึ้นค่ะ สำหรับการจัดฟังก์ชันในห้องนอนเนี่ยเราสามารถวางเตียงขนาด Queen Size หรือ King Size ก็ได้เลยค่ะ เพราะว่าพื้นที่เขาค่อนข้างกว้าง ใครที่ชอบดูทีวีก่อนนอนนะคะ ก็สามารถวางชั้นวางทีวีได้ ตรงนี้จะมีระยะให้เดินได้อยู่ค่ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งของตัวห้องนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ walk-in closet ซึ่งของจริงเนี่ยจะเป็นพื้นที่โล่งๆนะคะ เราอาจจะเลือกกั้นบางส่วนแบบนี้ก็ได้ ก็จะช่วยประหยัดค่าแอร์ได้ค่ะ โซนด้านในของ walk-in closet เนี่ยจะมีพื้นที่ค่อนข้างกว้าง เราสามารถที่จะ built in ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ทั้งสองฝั่งได้แบบนี้นะคะ อาจจะทำเป็นทรง L shape แบบนี้ก็ได้เข้ามุม บางส่วนเป็นตู้เสื้อผ้า อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง ก็จะมีพื้นที่ให้เรายืนแต่งตัวได้เยอะเลยทีเดียวค่ะ ห้อง Master Bedroom ก็จะมีห้องน้ำในตัวมาให้ด้วยนะคะ ซึ่งพื้นที่ด้านในห้องน้ำเนี่ยถือว่ากว้างใช้งานได้สะดวกเลยค่ะ สุขภัณฑ์ที่ติดตั้งมาให้จะเป็นของ American Standard ฉลากเขียวเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมทั้งหลังนะคะ เหมือนกันเลย พื้นที่ในห้องน้ำแยกโซนแห้งโซนเปียกมาให้แล้วเรียบร้อย รวมไปถึงมีการติดตั้งช่องแสงเป็นหน้าต่างบานกระทุ้งกระจกฝ้าสำหรับระบายความชื้นและรับแสงเข้ามาภายในห้องน้ำค่ะ ที่ชั้นสองเนี่ยจะมีห้องนอนรองอีกสองห้องนะคะ ซึ่งทั้งสองห้องเขามีห้องน้ำในตัวทั้งคู่ค่ะ สมาชิกที่อยู่อาศัยเนี่ยสามารถใช้งานได้แบบเป็นส่วนตัวทุกคนเลยนะคะ ห้องนอนรองห้องแรกพามาดูห้องไซส์ใหญ่ค่ะ ห้องนี้เนี่ยขนาดเทียบเท่า Master Bedroom ได้เลย เพียงแต่ไม่มีส่วน Walk-in Closet เท่านั้นเอง พื้นที่ในห้องสามารถวางเตียงขนาด Queen Size ถึง King Size ได้ ใครชอบดูทีวีสามารถวางชั้นวางทีวีปลายเตียงแบบนี้ได้นะคะเข้ามาด้านในตรงนี้อาจจะวางเป็นโต๊ะเครื่องแป้งหรือโต๊ะทำงานก็ได้ แล้วก็มีพื้นที่ให้ติดตั้งเป็นตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ได้ค่ะ พามาดูห้องน้ำในตัวค่ะสำหรับห้องนี้เนี่ยเขาจะวางฟังก์ชันหลักๆมาให้นะคะ ก็จะมีการแยกโซนแห้งโซนเปียกสำหรับห้องอาบน้ำก็จะมีขนาดที่กว้างเลย ลักษณะการจัดแปลนห้องน้ำของห้องนี้นะคะ เราจะไม่กั้นฉากกั้นก็ได้ เพราะว่าเขาแยกออกมาค่อนข้างเป็นสัดส่วนดีอยู่แล้ว กับอีกจุดหนึ่งนะคะที่ห้องนี้แตกต่างจากห้องอื่นๆ คือเขาจะมีพื้นที่สำหรับเก็บของให้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ตัวช่องแสงเขาจะออกแบบมาเป็นกระจกใสแบบเข้ามุมแบบนี้พร้อมกับมีบานกระทุ้งด้วย ซึ่งตรงนี้เราสามารถใช้งานได้โดยไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าเขามีการออกแบบดีไซน์ตัวช่องนี้ให้เป็นช่องที่สามารถบังสายตาได้ และเราสามารถที่จะเปิดระบายอากาศของตัวห้องน้ำได้ด้วยค่ะ พามาดูห้องนอนรองห้องที่สองนะคะ ตัวห้องนี้เนี่ยเขาจะมีขนาดที่กระทัดรัดลงมาหน่อย แต่การใช้งานก็สามารถใช้งานได้ครบค่ะ โดยพื้นที่ในห้องเหมาะสำหรับการวางเป็นเตียงเดี่ยวนะคะ แล้วก็จะมีพื้นที่ให้เราวางเป็นตู้เสื้อผ้าหรือโต๊ะเครื่องแป้งเพิ่มได้ค่ะ และห้องนี้เขาก็มาพร้อมห้องน้ำในตัวด้วยเช่นกัน ที่มีการแยกโซนแห้งโซนเปียกมาให้ ขนาดพื้นที่ในห้องน้ำเนี่ยเราสามารถใช้งานได้แบบแน่นอนนะคะ คือค่อนข้างกว้าง แล้วเขามีช่องแสงภายในห้องน้ำมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ สำหรับตัวโครงการ อิคอนเนเจอร์ บางนา by Prinsiri เนี่ยนะคะ เขาจะออกแบบภายใต้แนวคิด Oxygen Community ให้ผู้อยู่อาศัยสามารถเชื่อมต่อกับธรรมชาติได้ ซึ่งแนวคิดนี้นำมาใช้ทั้งกับพื้นที่ส่วนกลางและการออกแบบตัวบ้าน ให้มีความโปร่งโล่งสบาย เพื่อให้ผู้อยู่อาศัยด้านในตัวบ้านเนี่ยเชื่อมต่อกับธรรมชาติได้มากขึ้นค่ะ โดยจุดเด่นของโครงการนี้คือพื้นที่ส่วนกลางที่เขาเตรียมมาให้พื้นที่ขนาดใหญ่เกือบๆสี่ไร่เลยนะคะ โดยเขาจะออกแบบภายใต้หลักการ Universal Design เพื่อให้รองรับการใช้งานทุกกลุ่มวัย และยังคงคอนเซปต์สวนที่มีการคัดเลือกพันไม้มาเป็นอย่างดี ให้เขาสลับกันออกดอก ให้ตัวสวนเนี่ยมีความสวยน่าใช้งานได้ตลอดทั้งปีค่ะ สำหรับรูปแบบบ้านของโครงการนี้นะคะ สามารถรองรับได้ตั้งแต่คนที่เพิ่งเริ่มต้นครอบครัว ไปถึงครอบครัวขนาดกลางสมาชิกในบ้าน สองถึงห้า คนเนี่ยกำลังอยู่สบายเลยค่ะและสามารถรองรับการอยู่อาศัยของผู้สูงอายุได้ด้วย โดยตัวบ้านที่เขามีการเตรียมห้องนอนชั้นล่างมาให้เนี่ยจะมีตั้งแต่แบบบ้านไซส์กลางขึ้นไปนะคะ โดยที่นี่เขานำเอาแบบบ้านใหม่ของทาง Prinsiri มาใช้นะคะ ซึ่งเป็นแบบบ้านที่เขาพัฒนาขึ้นมา ให้มีความคุ้มค่ากับผู้อยู่อาศัยมากขึ้น และมีความแข็งแรงทนทานในระยะยาวมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการลงเสาเข็มบริเวณที่จอดรถมาให้ลึกเท่าตัวบ้าน และบริเวณลานซักล้างที่ใช้เป็นโครงสร้างเดียวกับตัวบ้าน รวมถึงมีการปูกระเบื้องไว้ให้แล้วเรียบร้อยด้วย ก็สามารถรองรับการใช้งานในระยะยาวได้เลยค่ะ นอกจากนั้นยังมี detail ที่เขาใส่มาให้เล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นงานตกแต่งไม่ว่าจะเป็นการ drop ฝ้ามาให้ที่ห้องนั่งเล่นและห้อง master bedroom รวมไปถึงมีหลืบฝ้าซ่อนไฟในห้องน้ำนะคะ พวกนี้เป็น detail เล็กๆน้อยๆที่เรามักจะไม่เห็นในโครงการจัดสรรทั่วๆไป ที่นี่เขาใส่มาให้ในราคาแพ็กเกจโดยรวมยังจับต้องได้ค่ะ รูปแบบของโครงการนี้เหมาะกับคนที่กำลังมองหาลักษณะการอยู่อาศัยที่มีความเป็น community การอยู่อาศัยที่มีความเป็นส่วนตัว ได้พื้นที่ส่วนกลางขนาดใหญ่ครบฟังก์ชันให้ใช้ในสังคมการอยู่อาศัยของลูกบ้าน Prinsiri ค่ะ ซึ่งลักษณะของโครงการแบบนี้เนี่ยเขายังได้ในเรื่องของความปลอดภัยที่เพิ่มมากขึ้นด้วย เพราะเหมือนการได้คัดกรองลูกบ้านถึง สอง ชั้นเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ที่อยู่อาศัยภายในโครงการค่ะ ซึ่งลักษณะโครงการแบบนี้ในพื้นที่โซนนี้นะคะก็มีให้เลือกไม่มากนักค่ะ ยิ่งเป็นโครงการที่มีแนวคิดชัดเจนในเรื่องของ Oxygen Community และมีพื้นที่ทะเลสาบขนาดใหญ่ให้ใช้งานด้วยแล้วเนี่ยก็จะมีแค่ที่นี่เท่านั้นเองด้วย และที่สำคัญคือค่าส่วนกลางที่นี่ถือว่าไม่แพงเลยนะคะแค่ สามสิบ บาทต่อตารางวาต่อเดือนเท่านั้นเองค่ะสำหรับใครที่สนใจโครงการนี้นะคะ ราคาของที่นี่จะอยู่ในช่วง ห้าถึงเจ็ด ล้านบาท ถ้าสนใจโครงการนี้ก็สามารถ walk in เข้ามาชมได้ทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น หรือโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนก็ได้ที่เบอร์ หนึ่งเจ็ดห้าสาม ค่ะ และนี่คือทั้งหมดของโครงการ อิคอนเนเจอร์ บางนา ถ้าชอบคลิปรีวิวแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe HOMENAYOO ไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครชอบอ่านรีวิวโดเลทเพิ่มเติมเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ HOMENAYOO ดอท คอม และ Facebook Fanpage HOMENAYOO ดอท เอฟ ซี เพิ่มอีกหนึ่งช่องทางการติดตามสามารถเข้าไปได้ที่ TikTok และ Search HOMENAYOO ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้กิฟและทีมงานต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ